ความมีสติของของของการที่เราอยู่กับลมหายใจอะ ทุกคนมันสำคัญมากเพราะว่าถ้าเราณวันนั้นน่ะเนาะให้เรานึกถึงความเป็นจริงถ้าเราแบบ ไม่มีไม่มีตัวยึดว่าเราต้องอยู่กับลมหายใจคิดดูพวกเราจะฟุ้งขนาดไหนเราต้องเสียใจขนาดไหนที่เราจะจากลูกจากสามีจากใครไปคนที่เรารักไปจากโลกนี้ไปเราไม่มีที่ แล้วเราก็จะทุกข์ทรมานอันนี้เคยเห็นหลาย หลายคนที่แบบแบบโอ้ย คือแบบกลัวตายอะเนาะใครก็กลัวตายทั้งนั้นแหละแต่ทีเนี้ย อีกหนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งข้อเนาะที่แบบเซนมาเรียนเรื่องเนี้ยเพราะว่า เหลือแม่อยู่คนนึง แล้วก็ เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้แหละว่าจะเป็นเวลาของใครก่อนแต่ไม่อยากมีความทุกข์แล้วทุกคน ไม่อยากมีความทุกข์เพราะว่ามันทรมานมากการที่เราเสียคนรัก คนรักไปอ่ะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ก็เลย ก็เลยอยู่ๆอ่ะได้เข้ากระโดดมาเส้นทางเนี้ยมันเลยทำให้เราแบบ ให้เราแบบ เหมือนเราเหมือนเรามีที่ยึดไว้แล้วอ่ะอย่างน้อยๆวันนั้นเราอาจจะไม่เจ็บปวดมากอ่ะ ไม่ว่าเราหรือใครก็แล้วแต่ที่ในครอบครัวน่ะ ไม่รู้ใครจะไปก่อนใครแหละแต่อย่างน้อยๆวันนี้ได้ฝึกอ่ะ ดีกว่าที่ในวันที่คนไม่ได้ฝึกแล้วโอ๊ยกระวนกระวายร้องห่มร้องไห้ มันก็จะทุกข์ เพราะว่า เอ่อได้ยินพระท่านหนึ่งเขาบอกว่าก็หลายคนเลยหลายคนจิตสุดท้ายอ่ะสำคัญคือถ้าเกิดเราอยู่แบบกระวนกระวายเพราะนั้น จุดที่เราจะไปน่ะมันมันจะไปตามจิตสุดท้าย